สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ พบกับน้องมิตซูสายลุยอีกแล้วนะคะ วันนี้เรามาเจอกันที่เก่าที่เดิมนะคะ ตรงนี้เรายืมสถานที่ของสวนสยามนะคะ ในการมาถ่ายรีวิวรถ วันนี้นะคะ เห็นหล่อๆดุๆด้านหลังของน้องนี่ไหมคันนี้นะคะเป็น 4 ประตูตัวพรามนะคะ มาดูกันว่าคันนี้แต่งอะไรบ้าง เดี๋ยวน้องพาชมค่ะ ไปค่ะ ตัวนี้นะคะ เรามาดูกันเลยว่าชุดแต่ง Y ของเรามีทั้งหมดกี่ชิ้น เริ่มต้นด้วยชิ้นที่1นะคะ ชิ้นที่ 1 เป็นสกู๊ปฝากระโปรงแบบนี้เลย ดูดันๆแบบนี้นะคะ สวยงาม ตัวนี้นะคะเราใส่โลโก้ตัวหนังสือ Mitsubishi เป็นสีดำนูนนะคะ เพราะคันนี้บอกตรงๆเลยว่าอยากแต่งแค่ดำตัดกับสีเงินนะคะ เพราะว่าตัวรถเราเป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ มาดูกันต่อนะคะ ที่ตัวด้านล่างเลย ด้านล่างเป็นสเกิร์ตชุด Y นะคะ ตัวนี้ก็นี่จะหน้าตาหล่อดุดันแบบนี้นะคะ พร้อมกับมีสีแดงตัดแบบนี้นะ มาดูกันตรงนี้ค่ะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นชุดครอบไฟตัว C ไม่ใช่ครอบไฟนะคะ เป็นครอบคิ้วตัว C แบบนี้นะคะ ก็จะเป็นของ Y อีกเช่นเดียวกัน ตัวนี้เป็นชิ้นที่ 3 แล้วนะ ช่วยกันนับนะคะมาดูต่อตัวนี้ค่ะ ตัวนี้คือชิ้นที่ 4 ก็คือคิ้วล้อของชุด Y ชุดนี้เลยนะคะ เป็นคิ้วล้อขนาด 10 นิ้วนะคะ โป่งๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราให้ดูชุด Y ให้หมดกันก่อนเอาตัวนี้ก่อนก็ได้เพิ่มเติมตัวนี้นะคะ ก็ใส่เบ้ามือมาให้ดูให้มันตัดกันนิดนึงนะ ว่ามีสีดำตัดกับสีเงิน มาดูต่อที่ด้านหลังเลยค่ะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นชุดคิ้วด้านท้ายนะคะ สังเกตว่าตัวท้ายนี่จะดูอวบอ้วนมากเลยนะคะ ก็จะประมาณนี้มาดูกันที่ด้านล่างค่ะ ตัวนี้นะคะที่น้องให้ดูหัวคลิปเมื่อกี้นะคะ ก็คือตัวนี้ใส่ Mac Oasis นะคะ Oasis Off-Road ตัวนี้นะคะ ใส่คู่กันกับยางลาด้ายางตัวนี้นะคะ เป็นยาง 33 12.5 นะคะ ขอบ 20 นะคะ แล้วตัวนี้นะคะ ยกหน้า 2 ยกหลัง 1 นะคะ มาต่อกันที่ด้านหลังค่ะ ด้านหลังตัวนี้นะคะ ก็จะใส่เป็นชุดสปอยเลอร์ท้ายของชุด Y นะคะ ชิ้นที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยลืมไปแล้วอ่ะแล้วก็ตัวนี้นะคะ คอฝาท้ายตัวนี้ของชุด Y เช่นเดียวกัน ตัวหนังสืออะคริลิกตรงนี้นะคะ ลูกค้าสามารถเลือกได้เป็นสีนี้ สีนี้เป็นสีออกเทาๆหรือจะสีเงินก็ได้นะคะ แล้วแต่สะดวกจะเรียกนะคะ เป็นแผ่นอะคริลิกนะคะ เป็นสีเลยไม่ใช่ว่ามาพ่นสีใส่นะคะ ตัวนี้งานดีมาก แล้วก็มีตัวเป็นสีแดงด้วยนะคะ มีให้เลือก2แบบสีแดงกับสีนี้นะคะ มาต่อกันที่ด้านข้างนะคะ มีตัวไหนที่เราสามารถแต่งเพิ่มเติมได้อีกตัวนี้เลย ตัวนี้นะคะก็เป็นชุด ข้อฝาถังน้ำมันไททันนะคะ อันนี้ของแท้นะคะ ตัวนี้ก็จะมีประมาณนี้เลยนะคะ ก็เดี๋ยว ถ้าลูกค้าต้องการชุดแต่งแบบนี้นะคะ ก็สามารถติดต่อน้องได้เลยนะคะ ก็ถ้าอยากได้เป็นชุดตัวเต็มหรือตัวไม่เต็ม อยากได้ชุดไหน อยากได้ตัวไหนไม่อยากเอาตัวไหนก็สามารถแจ้งได้เลยนะคะ ของน้องก็ดาวเริ่มต้นตั้งแต่ 5% นะคะ หรืออยู่ประมาณ 40,000 กว่าบาท ถ้าลูกค้าเงินพร้อมก็จัดเลยค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็เหมาะกับคนที่ชอบรถแต่งแบบดุๆนะคะ แต่คันนี้อาจจะยังไม่จุใจเท่าไหร่ เดี๋ยวน้องมีคันที่แต่งออฟลบ 24 มาโชว์กันด้วยนะคะ คันนั้นจะยก 3 นิ้วนะคะ ก็ยังไงฝากติดตามด้วย หรืออยากให้แต่งแนวไหนสามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยนะคะชอบตรงไหนไม่ชอบตรงไหนติชมกันมาได้ค่ะ ก็คลิปหน้าน้องฝากติดตามด้วยนะคะ ว่าน้องจะรีวิวรถรุ่นอะไร และก็ไปรีวิวกันที่ไหนค่ะ ฝากติดตามด้วยค่ะ บ๊ายบายค่ะ